สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จันจะ มาทำ เอากลีบกระพุ้งด้วยริบบิ้นเนาะเราก็ตัดเนาะประมาณนี้เนาะความ กว้าง เนาะเราก็พับ ไปมุมนี้เนาะ เราก็พับเป็น สามเหลี่ยมเข้ามาเนาะ แล้วเราก็กด ตรงมุมเนาะ มุมหัวนิดนึงแล้วก็เบี่ยง เนาะเบี่ยงเข้ามานี่เนาะเป็นกลีบกระพุ้งเนาะ กลีบกระพุ้งด้วยริบบิ้นสีเขียว นี่เนาะ กล้องก็โฟกัสไหม วันนี้เราก็จะทำ5เนาะ ได้4แล้ว แล้วก็เพิ่มริบบิ้น เขาก็เรียกใบสีประยุกต์เนาะ เพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันให้เขาเนาะสวยเงางามเด่นชัดขึ้นเนาะ นี่เนาะ กลีบกระพุ้ง นี่เราก็ เนาะเอาด้านหลังเนาะเอาด้านหน้าที่เป็นเงาเงาออกข้างนอกเนาะ แล้วก็พับ เนาะตั้งฉากเนาะแล้วก็พับมาฝั่งนี้เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็กด ตรงมุมหัวขึ้นนิดนึงแล้วก็เบี่ยง เนาะเบี่ยงช่วงนี้นี่ กล้องก็เป็นไรไม่ค่อยโฟกัสเลยคะ เป็นอะไรเหรอคะ